กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิกราบสบายดีอันทุกท่านเนาะอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปแก่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ขับรถไถคอยาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยชะนีน่ะ ชะนีสิไปกับน้องดำพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
น้องดำก็สิไปอ่านไปขนฝุ่นคือกันเนาะขนฝุ่นลงใส่ตะกร้าพี่น้องเอ้ย
เอาบัดนี้เขาเป็นตากล้องให้ชะนีเนาะ ไปเลยชะนีเขาโหลด
ไปกระบอก
แตกๆ ไปใต้ตีนเดียวอีก เขาก็ยังเห็นแบบนั้น
เออ
ไปหอดหน้า
โอ้แล้วก็ตบเลย
เอาไว้ไว้เอาไว้ไว้ มันสิตบเลขล้างเลขล้างบ่น่ะ
พอแล้ว
<laughs> รถกับไปบ่อยากได้
เร่งๆมันสิดับ
ควันควัน
มันนั่นเบรกมันแข็งอันนี้นะน่าดึงเหมือนแข็งแข็ง
บอลมีนะเหยียบให้ตีนเนี่ย ถ้ามีนะเหยียบให้ตีน
เออ
เดี๋ยวพัดตก
ไปเลยพี่น้อง บรรยากาศน้ำเช้าพี่น้องเลย เอาออกเมื่อหน้าน้ำกันเนาะออกเมื่อให้เมื่อหน้าพี่น้องเลย น้องรับไปตากล้องให้ซะนี่
สิ่งไว้สิ่งไว้
น้องดำเราไม่แต่บอกให้ไว้ไว้ไว้พี่น้องเอ้ย
เลขรถ
โอ้
ห้าไว้และเลข 3นะคะนี่
ยค่อยๆแน่ ค่อยๆเดี๋ยวไว้ๆกับพอดีพอดีคือตอนนั้นเด็กเอ๊ะ
<laughs>
ตอนนี้นะ อันถ้าจะที่งานเด็กเอ๊ะกด
ตอนไหน
อันนี้อันนี้ค่ะดึงโดด อันนะคะอันนี้ เจิมค่ะ ดึง งานที่งานจะ
ไอ้ยังก็แล่นลงแบบนี้วะ
มีทหารมีทหารยามอยู่มีทหารยาม
ครับผมเล่นตา
มีทหารยามอยู่สองตัว
แมน
ทหารป่า เฮ็ดปวกกระตู้กระจายเลยแม่เนาะ
ไปในเทียนนะบัดเตอร์
เออ
ไอ้ว่า
รถเบรกไม่ได้อยู่เด้อ เบรกใกล้ๆครับ
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
พี่น้องใกล้ชอดอัน ก่อนเขาเอาอัน
ฝุ่น
พูดนะเนาะพูดสีม่วงเนาะ เดี๋ยวเขาไปดูทางป่าเห็นเห็ดเฟือง
ได้ทางป่า
เขามีเห็ดปวกเขามีได้เห็ดปวกแค่ป่านะ
ป่าก็ สีแห้งๆหน่อยหนึ่ง มาฝนตก
บุ้งบุ้ง
ครับ
พระเจ้าสิบากบ่ตน
บ้าแล้วคือถามเทียมถามยังไง
ฮะ
พ่อ แล้วควายบ้าไม่ถาม ถาม
ไปคอกงัวนำกันพี่น้อง
ไปบ่ต้องบ่
ไปใช้คอกงัวตีบอกเติมไปใช้คอกงัว
ตกไปใส่ของงัว
อยู่ไม่ได้เลยนะ
แห้งอยู่ตรงหน้ากะ
เอ้ย ทำขึ้นไว้หน่อยเอ้ย
หอดคอก คอกงัวเลยเฮาสิเอาฝุ่น
ใช่เด้อ
ว่าไง
นี่ยานใส่
ใส่เลขว่างใส่เลขว่าง
โอ้มันจะไม่อยากดับ
ดี
พี่น้องตอนนี้เฮามาฮอด หน้าอันฮอดพุ่นในคอกงัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้กำลังสีกวดพุ่นพี่น้องลงไปใส่ตะกร้าให้ตะกร้างามๆเนาะ เพราะว่าน้องดำเมื่อนี้น้องดำเพิ่นมากวดซอย น้องเอ้ยสนี่ก็เป็นตากล้องให้เพิ่นคือเก่า จะหน่อยอันเมื่อกี้นี่อันน้องดำเป็นตากล้องให้สนี่เปลี่ยนกันพี่น้องเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา น้องดำน่ะเพิ่นมาตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง เมื่อคืนนี่เพิ่นนอนอยู่พี่ บ่มีไผเมื่อส่งเพิ่นดอกเจ้าเอ้ย มาก็ต้องได้นอนละค่ำแล้วเนาะ มื้อนี้ บางทีกับสนี่ก็สิเมื่อส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
คำบุดอก
คันเพิ่นอยากเมื่อ คันเพิ่นบ่ทันอยากเมื่อก็บ่เมื่อแหละ เพิ่นว่าค่ำจากเมื่อส่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากมาลิ้นซื่อๆพี่น้อง
บ่คำกะ บ่คำกะเพศก็ได้
ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกซอยอยู่พี่น้องเอ้ยกุ่นๆอยู่ตอนนี้ ประเทศกับน้องต้านพี่น้อง
ยกเขาไปผ่านหน้าตาอีก
ใครเอาไป
ส่วนในซอยเอาไปหมด
ยังไม่ได้เอามาบ่ ไม่เข้าไปถิ่มอยู่ใช่หรือบ่ อันนี้พี่น้องบรรยากาศตามทุ่งไห่ทุ่งนาเนาะตื่นยามมาเช้ามาสนี่ก็ออกมานาพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็พ้นตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศดีพี่น้องแดดกับบ่แดดเนาะ น้องอเนย น้องบุมบี้กับคุดจิโร่พี่น้องน้องอเนยก็หล่ออยู่พี่น้องนี่ตามทุ่งไห่ทุ่งนาอันนี้เดินเที่ยงพี่น้องเอ้ยอันนั้นจะเป็นเที่ยงสนี่พี่น้อง เริ่มสิได้ออกมาไห่มาหน้าแล้วแหละเริ่มสิยามดำไห่ดำนา พี่น้องว่าพิษว่า ขอโทษหลายๆเริ่มสิตกกะตกมงเริ่มเฮาสิออกมาอยู่ไห่อยู่นา แล้วคุดจิหล่อติลูก ได้อยู่จิหล่อนะ ใช่ ปื้อจิหล่อคือตัวน้อยแท้นี่นะ
คนหน่อย
มักซิดา มันยังตัวน้อยไปเนาะลอยเนาะ พี่น้องเฮาออกมาค้นฝุ่นเนาะเลยน้องอันบุมบี้เพิ่นก็มาคุดจิหล่อกับหมาขาว สบายดีป่ะลุงยังลูก
สบายดีป่ะลุง
เนยสบายดีป่ะลุงยัง โอ้เพิ่นสบายดีป่ะลุงพี่น้อง อันนี้ฮะก็ได้ปี8 เดือนพี่น้องเลย อันนางเอกหัวโลนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เมื่อนี้เพิ่นใส่หมวกเพิ่นไปอันเพิ่นได้จังฮู้จักว่าในหามีต้นสิดากับบ่จักคือกัน เพิ่นหากะมาเป็นครั้งแรกได้พี่น้อง หากได้จังฮู้ว่าต้นน่ะเป็นต้นหมากสีดานี่ก็ยังงงย่างเบ็ดไปใส่เลยพี่น้องเลย ปลาตีนพอระวังนั่นร้านเหยียบน้ำเด้อน้ำพี่หมอบนะ น้องดำอยู่มาเลย แม่น้องอเนยก็มาคนซอยพี่น้องเลย
พี่น้องมาตักฝุ่นน้ำกันเด้อ ตอกให้งานพ่อกับเมื่อยอยู่ใด
แดดก็ยังไม่ได้ขึ้นพี่น้องบรรยากาศดีๆอันนี้เฮาก็ สนี่กองฝุ่นไว้พี่น้องเลยมีแต่กองใหญ่ๆเนาะ ไหว น้องตาลโอ้ อาหารมาจับ งัวเพิ่นก็มาดมอีกเขามาให้ยังเนาะอันนี้งัวเถาพ่อพี่น้องงัวถึกน้อยเพิ่น งัวถึกน้อยเพิ่น
ขี่โผนี่ ต้องขี่โผซะ ตาโลโลงัว
มันเป็นตาสร้างเลยเนาะ
ต้องขี่โผตาโลโล
ถ้าพอแค่มากระดิ่งน้อยให้ เอาแม่น้องอันเนยลุยเป็นลุย
อยู่แต่น้ำเด้อนี่
หิวแต่น้ำ อันน้องดำหายน้ำมาอยู่ดิ ร้านลงจอด
หืม ปลากระโต เปิดแล้ว
สิกินขี้งัวติตะ ฮะ กินแม่กินขี้มึงเองตะ
น้องอเนยบอกกับงัวพี่น้อง ตอนนี้กำลังซอยกันเห็ดพี่น้องเอ้ย น้องดำเป็นมือกล้องหายเปลี่ยนน้องดำน่ะ ขนฝุ่นใส่ไห่สนะเดือนหาพระเดือนหาเดือนหกเลยพี่น้อง ขนใส่ตะกร้า ฝุ่นเท่ากับบัหลายดอกพี่น้องเอ้ยใส่แต่ตะกร้าอย่างเดียว แต่สิคนจนเบิดเลยพี่น้องหลายบ่หลายกัน เพราะว่าคูปี้ก็ต้องคนใส่แบบนี้แหละพี่น้อง ลงไปใส่ข่าวข่าวจะงาม เอาไหมคะ
คนเดี๋ยวคนงาม
ใส่คนมีแต่ขี้ล่าอย่างเดียว
ขาวออกขาว
โอ้ยหมูแดงไฟกัด ขาว ลูกนะไหม ได้ ขาวอยู่แต่ชอบสกปรกน้อง มันยังไฟกุบ มันยังไฟกุบสินี่ สินี่ ฮะ โอ้หมูแดงไฟในกกเสานี่ นี่เต็มเลยหมูแดงไฟนะ
ก็มาเขียนอันนี้
จำไว้ก่อนด้วยค่ะ น้องอันนี้เป็นโหลดที่สองพี่น้องเลย โหลดที่สอง
ขาวเขา อยู่ตรงหัวเจอ
ฮะไผอยู่เทิงหัวน่ะ
บิดทำมาเลยนะ
ป้า พี่น้อง น้องดำเจ้าแหลนขึ้นไปยังอ่ะน่ะ
แหลนมันหนังทรงแรง
ป้าคือเป็นหางเศร้าเมื่อยพี่น้องสนี่เราบ่เห็นได้ยินแต่เสียงปากเพิ่นว่าแวบๆอยู่เทิงพอ
กินข้าวแล้วมีแห้ง
กินข้าวแล้วแล้วมีแห้งเศร้าเมื่อยพี่น้องเอ้ย
แซ่บอร่อยอร่อย
ก็แซ่บ
แซ่บดี
พี่น้องเมื่อนี้เขาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพอเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าเด้อ
ใช้ว่าจะลงไปถ่าย
อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคนสมองสุบอน
มาเลย
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อผู้น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็สบายดี
สบาย